เรือทุกคราวเป็นสุขใจ
คุณหนูมาแล้วครับ <laughs>
สเต็กจ่านี่ เยี่ยมจริง
ผมว่าถ้าใส่เดินกลับเรือเมื่อไหร่นะมีหวังโดนพวกสลัดสองกล้องแน่เลยอย่างเงี้ย
<laughs> คือ นี่ของแม่เจียม แล้วนี่ ของคุณหนู <laughs> แล้วนี่ ของแม่เจียม
หาซ้ำครับ
เอาซ้ำเลยครับ <laughs> แล้วนี่ ของคุณหนูครับ <laughs> แล้วนี่ของ <laughs> แล้วก็นี่ <laughs> กางเกงในครึ่งโหล <laughs> ของแม่เจียม <laughs> แล้วนี่ของ
เอาละเอาละพอรู้ละ เป็นไงคะคุณหนูพอไหวไหม
ก็ยังดีกว่าใส่ชุดทหารนั่นนะ ขอบใจจ่ายั่วด้วยนะจ๊ะก็ฝากขอบใจเลยไปถึงจ่าจรด้วยแล้วกัน
ไม่เป็นไรครับคุณหนูครับมันเป็นหน้าที่ของพวกเราอยู่แล้วครับเพราะอีกอย่างหนึ่งของทั้งหมดนี่ก็ไม่ใช่เงินของผมกับน้าจรเลยครับ
อ้าวแล้วเงินใครล่ะ
<laughs> ผู้การครับ ของทั้งหมดนี้ ลงบัญชีผู้การครับ
จ่า ทำไมเสื้อกล้ามของน้าเจียมเยอะจัง
ไม่ใช่เสื้อกล้าม กักกักกัก
ไงต้นหนได้ข่าวว่ามีหน้าที่ใหญ่แล้วเหรอ
ครับใช่ครับผู้การสั่งให้ผมคอย take care คุณหนูครับ
แล้วเป็นไงดีไหม
โอ้ยอย่า ให้พูดไปเลยคุณหมอครับ วันนี้คุณหนูเป็นอะไรไม่ทราบนะ moody ตลอดเลยทำอะไรก็ไม่ถูกใจสักอย่างนะครับ
แหม ไอ้ที่ว่าทำอะไรเนี่ยนะ ต้นหนทำอะไรบ้างล่ะ
สารพัดเลยครับเอาหนังสือไปให้ชวนออกไปเดินเล่นข้างนอกอย่างเงี้ย
ทำได้แค่นั้นน่ะเหรอ
เอ๊ะมันจะทำอะไรได้มากกว่านี้เหรอครับคุณหมอฮะ บนเรือนี่สภาพแวดล้อมมันก็จำกัดนะฮะคุณหมอมีอะไรจะแนะนำเหรอครับ
ของแบบนี้นะมันแนะนำกันไม่ได้หรอกมันขึ้นอยู่กับชั้นเชิงของแต่ละคน และถ้ายังอ่อนหัดอยู่อย่างนี้แหละไม่โดนเขาไล่ออกมาก็บุญแค่ไหนแล้วต้นหน
ครับ
ดูสิ ถ้าเพื่อนมาเห็นจะเป็นยังไงเนี่ยชุดเนี่ย เจียมดูสิดูไม่จืดแล้ว ใครคิดว่าพีชานิกาจะมีวันนี้บ้างเนี่ย เจียมดูชุดหนูสิ
ก็แล้วดูเสื้อเจียมสิคะก็ไอ้แก่สองตัวน่ะมันไม่มีรสนิยมซื้ออะไรมาให้ก็ไม่รู้สงสัยจะเคยชินแต่ไอ้การซื้อไปแจกหมอนวดน่ะสิ
อย่าไปว่าเขาเลยนะ ซื้อมาให้ก็นี่ก็คงดีที่สุดแล้วล่ะ ก็ยังอุตส่าห์มีน้ำใจอ่ะ นี่เจียม เราจะได้กลับบ้านมา ฉันไปถามอีกทีเถอะไปแล้ว
โอ้ยอย่าไปเซาซีถามเขาอีกเลยค่ะประเดี๋ยวก็รู้เรื่องยังไงเขาก็มาบอกเราเองนั่นแหละ แน่เห็นนะเพราะยังไม่ทันขาดคำก็มาแล้ว คุณเองดีจริงว่ายังไงคะเรื่องเรือเราสองคนจะได้ไปไหม
ไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเรือยังไม่กลับฐานนะฮะจำเป็นจะต้องไปปฏิบัติภารกิจที่อื่นอีกนะครับไม่สะดวกที่จะให้ไปด้วยครับ
ไม่สะดวกยังไงถึงกลับสัตหีบไม่ได้ ถ้าไปส่งถึงที่ไม่ได้นะ ลงที่ไหนก็ได้เดี๋ยวไปกันเอง
นี่เรือมกุฎราชกุมารนะครับไม่ใช่รถเมล์นะฮะที่จะไปลงที่ไหนก็ได้ครับ ผู้การก็บอกไปอย่างนั้นเหมือนกันนะครับแต่ว่าทางนั้นเขาไม่ยอมรับครับ เพราะว่าภารกิจนี้เป็นราชการลับนะฮะ
แต่ฉันอยากไปเดี๋ยวนี้ ไป ไม่มีอะไรทำไม่ต้องมาเฝ้าฉันไปไหนก็ได้ไปเลย ฉันรำคาญ ไปไม่ยืนทำหน้าจืดอยู่ได้
คุณหนู
ไป
เบาๆสิคะพูดอย่างนั้นได้ยังไงตายจริงขอโทษ
ถึงจะมีเหตุผลอะไรนะจะทำโมโหยังไงนะเราก็อย่าไปสนใจทำดีเข้าไว้เดี๋ยวมันก็ดีไปเอง
เดี๋ยวดีไปเองนะเมื่อไหร่กัน ไม่มีทางหรอกหน้าผมนี่คุณหนูก็ยังไม่อยากจะมองเลยก็เลยครับ ผมจะลาออกจากหน้าที่นี้กับผู้การครับ
เอ้ย ลองไปอีกสักพักเถอะนาคุณหนูอาจจะกำลังไม่พอใจพวกเราบางคนก็ได้ก็เลยมาพานเอากับต้นหนน่ะ อีกหน่อยก็ดีเองนะเวลาอารมณ์แกดีๆคุณหนูแกน่ารักออกจะตายไป
ต้องอดทนกันมั่งไหนๆผู้การก็มอบหมายหน้าที่นี้มาให้แล้วเนี่ย
ลองดูอีกสักครั้งหนึ่งมาแล้วถ้าไม่ไหวจริงๆนะก็ค่อยรายงานกันแล้วกัน
ผมว่าผู้การใช้คนผิดแล้วล่ะครับ คุณหนูคงไม่ค่อยชอบหน้าผมเท่าไหร่ครับ
แล้วนายจะเอายังไง
ผมขออนุญาตกลับไปทำงานตามหน้าที่เดิมครับ จะได้ไหมครับ
ถ้าไม่เต็มใจ ฉันก็ไม่บังคับนะ
อันที่จริงเนี่ยผมก็พยายามที่จะทำตามที่ผู้การมอบหมายทุกอย่างแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้จะทำยังไงครับ ทำยังไงคุณหนูก็ไม่ยอมพูดกับผมครับ ยกเว้นตอนที่โมโห
นายนี่ไม่มีความสามารถเราเลยนะไม่เหมือนกับพลา พลานี่มันหาเรื่องคุยได้ทั้งวันเลย
แม้ก็ผมไม่ได้มีเมีย4 คนเหมือนอย่างพลาเขานี่ครับ ถ้าผู้การไม่มีธุระอะไรแล้วเนี่ยผมขออนุญาตกลับไปทำงานตามเดิมนะครับ
เชิญ
ให้พลไปหยิบพริก thai มาหน่อยสิ
ปะโถเอ้ยคุณสหโพธครับ คุณไปหยิบเองได้ไหมครับ ถ้าคืนผมลุกไปเนี่ยนะ ผมต้องลืมแน่ๆเลยเนี่ยกำลังนับอยู่เห็นไหม
อะไรนี่ยังนับไม่ครบอีกเหรอเนี่ยนี่เร่งมือหน่อยนะเขาจะรับประทานวันนี้นะไม่ใช่พรุ่งนี้เย็นนะ
ขออนุญาตครับผม ขออนุญาตครับ เอ๊ะใคร อุ้ย ขออนุญาตครับผม
มาทำไม
คือพระราให้มาเชิญไปตำน้ำพริกครับผม
ฮะ
อะไรยะ
คือพระราให้มาเชิญตัวคุณแม่บ้านไปช่วยตำน้ำพริกครับผม
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวจะตามไป อ๋อเดี๋ยวก่อนเตรียมไอ้ข้าวของอะไรไว้เรียบร้อยแล้วเหรอ
ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียมกะปิผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
ดีมากบอกพลานะประเดี๋ยวฉันตามไป
ครับผม
คุณหนูอ่านหนังสืออยู่คนเดียวนะก่อนนะคะเจียมไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมา
โอ้ไม่เอาไม่เอาเจียมเจียมหนูไปด้วย
ฮะ จะไปทำไมล่ะคุณหนูก็โอ้ก็เจียมจะไปตำน้ำพริกอะแป๊บเดียวก็กลับมาแล้วแหละ
โอ้ยไม่เอาหนูไม่อยากอยู่คนเดียวเจียม
ก็ ล็อกประตูห้องซะสิคะแต่ถ้าไม่ใช่เสียงเจียมมาเรียกแล้วก็คุณหนูอย่าเปิดเป็นอันขาดชนะในครัวนะมันไม่ได้สนุกอะไรเหม็นก็เหม็นประเดี๋ยวก็ติดตัวไปหมดแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวมา ล็อกประตูซะด้วยค่ะ